จารย์เลี้ยงเบิดมื้อเลยมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ได้กินปิ้งปลาเข็งเนาะ ทีมงานส้มตำปลาสา ทีมงานส้มตำปลาสาเพิ่น แล้วก็อีกหลายคนนะครับ เพิ่นมาตำส้มตำให้กินปีใหม่ปีนี้มีหลากหลาย แม่นว่าเฮาเฮ็ดบ่ใหญ่บ่กว้าง แต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจที่เฮาได้ วันนี้ก็เป็นเตียงเด้อ ก็จับใส่เป็นหมายเลขคือกัน ใส่กับเตียงก็ใส่หมายเลข <laughs> มูลค่าเท่าใดก็จัดไปให้มันแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ละนะ จั่งพรมเช็ดเท้า มันบ่ได้ใช้เฉพาะเช็ดเท้าอย่างเดียว ไปปูในห้องนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ปูต่อๆ กันนะ ทำให้ในห้องนั้นมีความ จากหน้าร้อนก็จะบ่ร้อน จากหน้าเย็นหน้าหนาวก็สิบ่หนาวนะครับ เพิ่นไอ้พรมนี่มันเป็นการกระชับนะครับ บางหม่องบางพื้นที่เป็นว่าทางวัดเฮานะครับ บ่ได้ไปใส่ในตรงนั้น โอ้
ไม่ล่ะ
ยายตาลาวสิมาเอาอีก ลาวสิมาเอาเครื่องออกกำลังกาย หรือว่าลาวจะได้
หลายแล้วล่ะ
ตู้เย็น เอาลองอีกเบิ่งป๋า ลองอีกเบิ่ง เอาลองอีกเบิ่ง ถ้ามันออกยามมื้อแลง ของรางวัลใหญ่ รางวัลมีมูลค่า ไปซื้อบัตรก่อนครับ ไปซื้อบัตรนำหนูๆ น้องๆ สวยๆ งามๆ นั่งอยู่หน้านั่นล่ะนะครับ ซื้อแล้วเพิ่นก็สิฉีกบัตรให้ อันนี้ก็ที่เฮาได้ซอยกัน แต่ว่าก็ช่างภาพอยู่นี่ไปสาตะปาหน้าจอปลามาเฮ็ดเป็นอันเครื่องสอยดาวเนี่ย ใส่ถังไว้นี่ ปล่อยปลาดิ้นแนวๆ อยู่นี่ครับ ได้หมายเลขก็หมายเลข 5 ในกะละมังนี่เป็นปลาตัวหนึ่งก็จับใส่ เอาใส่ถุงไป คือจั่งไข่แม่ก็ยังเฮ็ดได้เนาะ เพราะฉะนั้นมื้ออื่นผู้ใดมีผัก ผักบัวต้น ผักบัว ไอ้บักเขือจั่งซี้ บักพริกจั่งซี้ เอามาเฮ็ดเป็นรางวัลสอยดาวก็ดีคือกันนะครับ เฮาเป็นแบบธรรมชาติบ้านเฮาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนผู้มีผู้บ่มี ตอนนี้คือเห็นไข่คือเหลือตั้งแต่อันกระดาษคือสิเบิดแล้วบ่ไข่เนาะ เบิดแล้วเนาะ เอาหมุนเวียน แต่ว่าพรมนี่ออกไปเลยนะครับ พรมนี่มีหลาย
โปรดจงเห็นแววตาของอ้าย ผู้ใดก็ได้สุขหลังกูแน่ รอบ่ไหวต้องตายแน่ๆ คันเขาบ่แลต้องตายแน่นอน คันเขาบ่แลต้องตายแน่นอน
เอากะซอยกันออกแบบ ซอยกันออกความคิดเนาะ อย่างผู้ใหญ่บ้านกะสิออกแบบก็คือซอยก็คือของรางวัลใหญ่พยายามป้อนลงมื้ออื่นให้มันออกไปนำ
ผู้ใหญ่บ้านมักไมค์แล้วครับ
ให้มีกำลังใจที่จะมา
พอไมค์แล้วอยู่เลยครับนี่
ออกไปเรื่อยๆ ว่าผู้นั้นได้แล้ว ได้มีดแล้ว จั่งใส่เหลือตั้งแต่ได้แต่พัดลม ได้แต่ตู้เย็นไป ไอ้เครื่องออกกำลังกายบ่ออกจักเทื่อนี่ก็
โอ้ย
ผู้ที่เพิ่นมา
คันตกสางนี่
ผู้ที่เพิ่นมา
เอาไมค์ไปล่อนี่ขึ้นสางได้เลยครับ
บ่มีกระตุ้น ใส่แต่เมื่อวานแสดงว่าบ่ทันมีผู้ดวงดีจักคน เครื่องออกกำลังกายนี่เนาะ เครื่องออกกำลังกายนี่บ่ได้ประจำที่นะครับ อ้อมหนองคูได้ ไปไล่งัวไล่ควายได้นะครับ ได้เร็วนะครับ อันนี้คือเครื่องออกกำลังกายยุคปัจจุบันนะครับ บ่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ บ่ได้ใช้พื้นที่นะครับ แต่ว่าก่อนสิไปสิมาก็กินน้ำให้มันอิ่ม หรือว่าน้ำ
แน่ หัวหน้าเด่น
ถ้าเบิ่ง
เจ้ายัง เจ้ายัง
ข้อมูลแล้วนะครับ ปีนี้พี่น้องตื่นตัวหลาย แล้วก็อยู่บ้านหลาย แล้วก็เป็นเจ้าภาพโรงทานนี่หลาย มื้ออื่นนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีหม่องไว้ จั่งสิมีหม่องไว้ จั่งสิมีหม่องเอาไปไว้แม่อยู่เฮือน แม่เฮามากินแล้วห่อแล้วเอาไปไว้อยู่เฮือนนี่ ก็ดูแลให้มันดีเด้อ เดี๋ยวมันสิบูดสิเน่า โดยเฉพาะโรงทานขนมจีนก็หลายโรงนะครับ หลายเจ้าภาพ แล้วก็จั่งกระเพาะปลาก็มี ไอศกรีมก็มีนะครับ ตามที่ได้เบิ่งข้อมูลกับทางพระอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ไปมื้อเช้านี่หลาย เอา ก็ขอบคุณพี่น้องลูกหลานเฮาอยู่นี่เป็นเจ้าภาพนะครับ เป็นเจ้าภาพของรางวัลในการสอยดาวกับแทบเบิดทุกคน เราก็นั่งอยู่นี่เป็นเจ้าภาพโรงทานกัน ก็แทบสิมี เหลือแต่ทิดเอ็มผู้เดียวนี่ บ่ทันได้เป็นเจ้าภาพหยัง เหลือผู้เดียวนี่ ก็เล็งเห็นว่าเห็นรถไถกับรถสีชมพูเพิ่นอยู่อาจารย์สองคัน คณะกรรมการนี่ก็คือสิ โอ้ย โอเคอยู่ ติดป้าย ติดหมายเลขไว้เนาะ กับท่อสูบน้ำที่เพิ่นลงโฆษณาอยู่ประจำอะเนาะ ท่อสูบน้ำ แต่ว่าคันบ่เอามื้อนั้นปลาค่อตัวใหญ่โล ตัวละโล โลละอัน ตัวหนึ่งตัวละโลนั่นก็สิไคอยู่ มันต้องมามีส่วนร่วมซอยกันเด้ บ่มาถ่ายแต่รูปเด้อหลาน เนาะ จั่งซั่นเนาะ
เอาแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านเอาแล้วครับ
ซอยกันออกความคิด ซอยกันออกปัจจัย มีแต่หลานผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่หมดนี่ก็ได้ ลูกหลานเฮาก็เช็คยอด มื้อนี้เฮาได้เท่าไหร่ มื้อวานนี่ ถามพระอาจารย์ออกในวันได้เลย นั่นละ นั่นคือเฮาต้องมาซอยกันเด้อ ลูกหลานเฮาซอยกันออกความคิด
มื้อนี้
ทำบุญสอยดาวในวัดดงหมากไฟเฮา
เบิ่งผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวครับ
เฮาบ่ได้คิดอย่างอื่น
ตอนแรกผู้ใหญ่บ้านว่าสิกลับแล้วครับ
แล้วก็สร้างความ
แต่ว่า
สนุกสนาน
พ้อไมค์ครับ
สิ่งของนั้นได้ออกมาจากครอบครัว จากครัวเรือน
จับไมค์ขึ้นมาแล้ว
แต่ว่าผู้
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่
ยาวครับ ยาว
ความคิดใส่รูปแบบนั้นก็ต้องออกแบบแล้วก็ต้อง
ยาวไปตามสไตล์ผู้ใหญ่บ้านครับ
อยู่นะครับ เพราะว่าสถานการณ์เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำ แล้วก็ต้องออกความคิด แล้วก็คุมเกมในการที่จะจัดเตรียมรูปแบบนะครับ คือจั่งเฮาเฮ็ดมื้อแรกก็ชุลหุกวุ่นวายจักหน่อย มามื้อนี้ก็เป็นรูปธรรมนะครับ เห็นแล้วก็ดีใจนำลูกนำหลาน ซอยกันเฮ็ดทุกคนนะครับ ตั้งใจมาเฮ็ดเพื่อ
นี่ครับ ของที่ได้ครับ ของที่ได้ครับ เจ๊ เจ๊ เอ้ย อ่ะ วางไมค์แล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านวางไมค์แล้ว ผู้ใหญ่บ้านตอนแรกว่าสิกลับครับ แต่ว่าพ้อไมค์อยู่ครับ เอาครับ พอหอมปากหอมคอครับ ผู้ใหญ่บ้าน นี่ครับ ใกล้เบิดแล้วครับของ อ๋อ พนักงานครับ สุดยอดครับ ทำงาน เบิ่งครับ เพิ่นเห็นกล้องแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใด โอ้ สุดยอดเลย ฮะ หาพ้อไปเด่น เอาอีกแล้วครับ แน่ ยายจันกำลังแพ็คของครับ ไปทำบุญอย่างเดียวครับ ยายจันครับ เงิน 500 ก็มีครับ ฮะ บ่ ลงยูทูบ กลับแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้าน ได้ไมค์ไปพอหอมปากหอมคอแล้วว่า โอ้ เบอร์ 500 ครับนี่ ไหนเบิ่ง เบอร์ 500 ครับ เงิน 500 คนสอยดาวก็มาเรื่อยๆ ครับ
เอาลูกละ
โอ้ เบิดมื้อเลยบ่ยายจันนี่ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ มื้ออื่น กับสอยดาวครับ วัดบ้านดงหมากไฟครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ